เชิญครับ
สวัสดีค่ะสาวกแข้งเทพแบงค็อกแฟนคลับสัปดาห์นี้นะคะใหม่ก็ยังคงพามาเกาะติดการฝึกซ้อมของเหล่านักเตะแข้งเทพเหมือนเช่นเคยค่ะและในวันอาทิตย์นี้เราจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมบางกอกกล๊าส เอฟ ซี เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าโค้ชวังจะมีการเตรียมแผนรับมือกับกระต่ายแก้วอย่างไรบ้างเพราะว่าตอนนี้นะคะนักเตะของเราก็ยังมีนักเตะที่ได้รับบาดเจ็บอยู่ด้วยค่ะ เกมสุดสัปดาห์นี้ของเหล่านักเตะแข้งเทพต้องยอมรับว่าเป็นอีกเกมที่สาหัสนอกจากจะต้องชนกับทีมใหญ่อย่างกระต่ายแก้วบางกอกกล๊าส เอฟ ซี ทีมอันดับเก้าของตารางที่มีผู้เล่นที่มีฝีเท้าเยี่ยมหลายคนแล้วฝั่งทีมแข้งเทพเองก็ยังพบกับปัญหาผู้เล่นตัวหลักมีอาการบาดเจ็บรบกวนเกมนัดนี้ทำให้โค้ชวังธวัชชัยดำรงอ่องตระกูลและทีมงานต้องวางแผนอย่างรัดกุมค่ะ โค้ชวังบอกว่าหลังจากเกมที่ปราชัย บี อี ซี เทโรศาสนะทำให้ได้เรียนรู้ว่าทีมแข้งเทพมีจุดอ่อนตรงไหนเกมนัดนี้แม้ว่าจะขาดผู้เล่นตัวหลักอย่างกัปตันโอ๊ตและพิสารดอกไม้แก้วก็ยังมีผู้เล่นที่ทดแทนกันได้ และก็ยังเชื่อมั่นในศักยภาพของลูกทีมว่ามีดีพอที่จะเก็บแต้มในบ้านเราได้อีกครั้ง
ครั้งที่แล้วที่ที่เราไปปลายชัยมาเนี่ยก็ทำให้เห็นถึงข้อบกพร่องต่างๆแล้วเราก็ต้องกลับมาแก้ไขให้ดีกว่าเดิมทำแก้ไขดีกว่าเดิมก็คิดว่าน้องๆทุกคนก็ คงลืมเรื่อง คงลืมเรื่องแมตช์ที่แล้วแล้วก็โฟกัสไปโฟโฟกัส ไปแมตช์ข้างหน้าอย่างเดียวดีกว่าบางครั้งจริงแล้วก็ต้องยอมรับว่าในเรื่องของตัวผู้เล่นเขามีนักเตะที่ค่อนข้างจะมีศักยภาพที่ดีนะครับแล้วก็มีเกมรุก มีเกมรุกค่อนข้างที่น่ากลัวนะครับก็ก็ถือว่าเราเองถึงจะเล่นในบ้านเราก็เราก็ คงไม่ประมาท
ขณะที่โค้ชพรรษามีสัตย์ธรรมโค้ชผู้รักษาประตูบอกว่ารู้สึกเป็นห่วงเล็กน้อยที่เกมเปิดบ้านต้อนรับบางกอกกล๊าส เอฟ ซี อาทิตย์นี้จะไม่มีพิสารลงช่วยทีมแต่ก็ยังมั่นใจในตัววรุษเมฆมุสิกผู้รักษาประตูดาวรุ่งของทีมว่าจะช่วยทีมคว้าแต้มได้เช่นเดียวกับพิสารดอกไม้แก้วก็ออกปากเชื่อมั่นในตัวรุ่นน้องว่าจะทำผลงานออกมาได้ดีค่ะ อย่าลืมนะคะวันพรุ่งนี้เวลา สิบเก้านาฬิกาค่ะมาช่วยกันส่งเสียงเชียร์ให้นักเตะแบงค็อกยูไนเต็ดของเราเก็บชัยชนะในบ้านให้ได้อีกครั้งนะคะช่วงนี้ก็หมดเวลาของแบงค็อกแฟนคลับแล้วใหม่ต้องขอลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ